สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อ้ามายกหน่อย
มาทำไมยก โอ้ยน้องไม้ยกมายกมาเออโมโมโมติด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  อ่ะน้องไม้มาอีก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 อ้าวโอเค
นะ
มาเออมันจะไปทางนี้มา มาแน่มานี่ดึงมานะ เมียเจ้านี่ เฮ้ยยายฮอตตะบัดเฮ้ย
ได้ พี่นางเดี๋ยวหนูไปใส่บาตรก่อนเด้อ
เออ โอ้ยมันนั่งเนาะโอ้โอ้โอ้ป่านี่กี่เบ๊ะเบ๊ะหมดกันแน่โอ้ยแน่จับทุกคน
แค่ แค่นี้นะ มานี่
มานี่มานี่ ไอ้คนมันดื้อน่ะ
ว้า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 
มานี่ ไปยังยบขโมยมันรู้ฮะไปเอิญไม่ไม่เข้าลงนี่เลยเอิญไม่ให้ต้องบินไปไหนอยู่นี่แหละ
เข้าไม่ได้
ไปได้ นี่
อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เนี่ยเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย น้องไม้จัดการเลย
อยู่ในนี่แหละไม่ต้องไปไหน
เออมันอยู่ในนั่นแหละในกรง
ไป
มันอยู่ในกรงไป
ไปดึงไปมา
ไป
วันนี้ตัวเล็กจอมป่วน <laughs> มาด้วย
นั่นลูดตุกตีเลย
รองเท้าไม่ไม่เท่ากับทรงใส่หลุดใส่หลุด <laughs> ใส่หลุด
พ่อไม่ใส่ที่
เอาใส่ไป
ใส่บ้านเต้เวียน
ไม่ใส่พ่อเป็น
ไม่ให้มันใส่ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่เดี๋ยวหนู
<laughs> บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้อง วันนี้เป็นวันที่สี่ที่มีความเย็นนะฮะ ดูน้ำคลองน้ำคลอง ไหลมาชนสปินเวย์นะครับปิดไว้เพราะว่าต้องการ ต้องการดันน้ำไปทาง อ่านู่นประมาณสองกิโลพี่น้องสองกิโลจากนี้ไป ไม่ใช่สองโลประมาณกิโลครึ่ง จากนี้ไปประมาณกิโลครึ่งแล้วก็ดันดันน้ำไปทางซ้ายของท้องทุ่งนานะฮะพอน้ำเยอะเนี่ยถ้าปล่อย อ่าถ้าเปิดฝาตรงนี้ไปปล่อยตรงเนี้ยตรงรถเหลืองๆนั้นน่ะ ท่วม <laughs> เลยสี่แยกไปน้ำท่วม ท่วมแน่ๆแหละครับเพราะท่วมสองครั้งแล้วไม่ใช่ท่วมเพราะฝนตกนะฮะท่วมเพราะว่าน้ำคลองน้ำคลองที่ ไหลดันมาน้ำคลองนี้ไม่ใช่น้ำคลองที่มาจากอ่างนะพี่น้อง เป็นน้ำคลองที่ไหลมาจากท้องทุ่งนาที่ข้าวเขาเริ่ม ออกรวงเยอะเขาก็ต้องระบายน้ำทิ้ง ถ้าหากว่าไม่ระบายไว้ ข้าวก็สุกช้านะฮะข้าวสุกช้าดูน้ำเต็ม <laughs> น้ำเต็มสองฝั่งเลยฮะ ถ้าน้ำมาจริงๆพี่น้องเนี่ยถ้าฝนตกมาเนี่ยน้ำล้นเลย ตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะขาด พอทุกปีคลองเก่า น้ำจะล้นตรงนี้แหละล้นไปท้องทุ่งนาจน ปากคลองแหว่งนะปากคลองแหว่งจนเขาถึง ทำคลองใหม่ขึ้นมา คลองคือคลองใหม่เนี่ยก็ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยพี่น้อง ใหญ่กว่าเดิมเยอะ ใหญ่กว่าเดิมประมาณสองเมตร แต่ว่าลึกกว่าเดิมอีกประมาณเมตรเศษๆ ใหญ่กว่าเดิมลึกกว่าเดิมตรงนี้ก็กลายเป็นแอ่ง แต่ถ้านาปรังมีน้ำในอ่างพี่น้องปัญหาคือน้ำในอ่างไม่มี ถ้าน้ำในอ่างมีแถวนี้ก็สามารถทำนาปรังได้สบายเลยนะครับ นานาปรังมัน ควบคุมน้ำได้ต่างกับนาปี นาปีอาศัยเทวดา รถลังลงมาถ้าเทวดาไม่ปลดปล่อยลงมาก็ น้ำก็ไม่มีนะครับบรรยากาศ ใส่บาตรเสร็จแล้วพี่น้องพาชมทุ่ง <laughs> ท้องทุ่งนาแห่งนี้ อย่าลืมนะครับได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุกุศลผลบุญด้วยกันคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ